Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep the flame, keep the flame, keep the flame on.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมก๊อฟ Mega Moto ครับ
ผมเบนซ์ Mega Moto ครับ
วันนี้นะครับมีรถผู้บริหารนะครับเป็นรถที่ดีของดีมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมอีกแล้ว
ครับผม
ต้องบอกกับคุณผู้ชมว่าประวัติรถที่ยืนอยู่ข้างๆผมเนี่ย
ครับ
เป็นเจ้าของเป็นคนเล่นรถ
ใช่ฮะ
และสะสมรถนะครับกับเจ้าคันนี้นะครับเจ้า
ครับ
BMW นะครับซีรีส์เจ็ดนะครับคันนี้จะเป็น เจ็ดสามศูนย์ Li ตัวยาว Long Wheelbase นะครับนั่นก็คือรหัสของเขานั่นก็คือ
ครับผม
E หกหก นะครับ
ครับ
อีกหนึ่งอย่างที่ต้องบอกกับคุณผู้ชมว่ารถเป็นปี สองพันสาม นะ
ใช่ฮะ
และแต่ก่อนรถคันนี้เป็นสีดำ
ใช่
แต่รุ่นพี่ผมคนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเขาชอบสีขาว
ใช่ครับ
เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นสีขาว
ครับผม
ไม่ได้มีอุบัติเหตุใดทั้งสิ้นนะ
อ่า
หลายๆคนอาจจะบอกว่าโอ้ยฉันไม่เชื่อเธอหรอก
อ่า เรามาดู
มันต้องมีอุบัติเหตุ
ไม่มีนะฮะ
ถึงเปลี่ยนสี
ครับ
ทำไมถึงการันตีว่าไม่มีอุบัติเหตุเพราะว่าข้างในห้องเครื่องเนี่ย
ครับ
เขาไม่ได้กลับด้วย
ใช่ คือต้องบอกว่าเขากลับ
ไม่ได้เปลี่ยน
กับสีรถแต่ข้างนอกอย่างเดียวนะฮะ ห้องเครื่องทุกอย่างนะฮะ
ใช่
ซอกเซิร์กเป็นของเดิมทุกอย่างใช่ฮะ
ของเดิมหมด ซอกทุกอย่างยังเป็นสีดำห้องเครื่องยังเป็นสีดำทุกอย่างและไม่ได้ดูว่าตัดแล้วน่าเกลียดนะ
สีเดิมใช่ครับผม อ่า
ยังเป็นรถที่ดีและสวยอยู่
ใช่ครับ
นะครับเจ้าของเขาชอบสีขาวจริงๆผมยืนยันได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับรู้ประวัติรถกันดีและอีกหนึ่งอย่างไหนๆก็หลายๆคนก็โอ้ราคาต้องถูกดิ
อ่า
จัดให้วันนี้จัดให้โคตรถูกนะครับไม่เคยขาย
จัดให้ครับ
E หกหก ราคานี้เหมือนกันแต่จัดให้คุณผู้ชมแน่นอนไปชมกันเลย
ครับ เอาละฮะคุณผู้ชมฮะต่อมานะผมจะพาคุณผู้ชมนะฮะมาชมเจ้าซีรีส์เจ็ด
ครับ
เจ็ดสามศูนย์ แอล ไอ รถผู้บริหารคันนี้นะฮะคุณผู้ชมขออนุญาตเริ่มตั้งแต่ข้างหน้าฮะ
ครับ ครับผมข้างหน้านี่โลโก้ BMW นี่สภาพเงาสวยงามเลยนะครับ สีชัดไม่มีซีดเลยนะ กระจังหน้าที่เป็นไตคู่อันอลังการของเจ้าซีรีส์เจ็ดคันนี้นะ ก็สภาพสวยงามเช่นกันนะครับนี่โครเมียมเงาวับเลย
ครับผม ครับ
ซี่ไม่มีหักประหลอดทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ
ครับ
คิ้วโครเมียมตรงกันชนเงาวับสวยงามนะครับ
ฮะ
ไฟหน้าไฟหน้าอาจจะมีขุ่นนิดๆนะ แต่เดี๋ยวจะจัดการให้ใสกริบเลยนะครับ
ใช่ครับผม
มากับพร้อมตาโปรเจคเตอร์ข้างในด้วยนะ ก็สภาพสวยงามเลยครับ
ครับผมมาถึงด้านตัวถังกันบ้างนะฮะอย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้นะฮะว่าคันนี้นะฮะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะคุณผู้ชมฮะไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนการันตีสีสวยรอบคันมีตำหนิการใช้งานเล็กน้อยเท่านั้นนะอยากจะให้ฟังเสียงกันคุณดูนะ
ครับ ครับ
ทุกอย่างนะฮะเดิมบางทั้งคันผมการันตี
ใช่ครับ แล้วก็ยางมากับยางเจ้า Michelin Primacy โฟร์ด้วยนะแล้วเป็นล้อเดิมของเจ้าซีรีส์เจ็ดคันนี้ก็สภาพใหม่ยังถือว่าสวยอยู่นะครับ
ครับ
ดอกยางนี่ลึกๆเลย แล้วก็ยางถือว่ายังปีค่อนข้างใหม่เลยปลายปี ยี่สิบ นะครับ
ใช่ครับผมคุณผู้ชมฮะด้านข้างฮะตัวรถนะฮะอย่างที่เราบอกแล้วนะฮะว่าเป็น long wheelbase นะฮะตัวยาวแล้วรถมันยาวจริงๆนะฮะคุณผู้ชม
ใช่แล้ว
คันนี้ผมการันตีเลยว่าดูแลถึงแน่นอนนะฮะทั้งเครื่องและช่วงล่างทุกอย่างนะอยากให้ดูสันคมเป็นไงสวยไหม
คมกริบสวยงามเลย
สันเดิมมันต้องเป็นอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะ
ใช่แล้วครับ แล้วก็อยากให้ดูนี่เลยรีโมทเปิดกระจกเปิดปุ๊บปลดล็อกนะ กดค้างไว้แป๊บนึงนะ อีกที นี่ลงทั้งสี่บานนะครับ เนี่ยเวลาเราปิดกดล็อกรถค้าง กดไว้อย่างนี้ นี่ก็จะขึ้นครบทั้งสี่บานเลยครับ
เอาละครับคุณผู้ชมฮะด้านบ้านท้ายของเธอก็เช่นกันนะสวยงามนะฮะล้อหมุนล้อแม็กเป็นไงฮะ
ครับ ล้อแม็กสภาพสวยงามเช่นกันนะครับ เป็นล้อเดิมของเจ้าซีรีส์เจ็ดคันนี้นะ แล้วก็เป็นยางมิชลินตัวที่เป็นปลายปี ยี่สิบ เช่นกันครับ
มาถึงด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับ ไฟหน้าฝั่งข้างซ้ายก็อาจจะมีขุ่นๆนิดนึงนะ แต่ก็เดี๋ยวจะจัดการให้เอาแบบใสกริบเลยนะครับ ตาโปรเจคเตอร์ข้างในนี่ยังสภาพสวยงามอยู่นะ แล้วก็คิ้วโครเมียมใต้ไฟฝั่งนี้ก็เงาสวยงามเช่นกันครับ
ครับผมสีตัวถังด้านข้างเช่นกันนะฮะคุณผู้ชมฮะนี่
ครับ
ดูดิ ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนบางบางเดิมเดิมทั้งคันจริงๆนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ใช่แล้ว ครับ แล้วก็ล้อหน้าเป็นล้อเดิมซีรีส์เจ็ดอันนี้เช่นกันนะ แล้วก็เป็นยางมิชลิน Primacy โฟร์ยางใหม่เช่นกันครับ
ครับผมมาถึงด้านภาษีกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับคันนี้ภาษี
ยี่สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกห้า ครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมต่อให้คุณผู้ชมแล้วกันไปถึงปีหกหกนะฮะคุณผู้ชมสบายใจแน่นอนนะฮะอ่ะมาดูด้านตัวถังด้านข้างกันบ้างฮะที่ผมบอกว่ามีสีมีตำหนิเล็กน้อยนะการใช้งานนะคุณผู้ชมไม่น่าเกลียดนะ
อ่าก็ยาวๆเลยครับ นี่ นิดเดียวแค่นั้น
นิดเดียวใช่ครับคุณผู้ชมฮะ
แต่ว่าตัวคมสันเขายังสวยงามอยู่นะ
ใช่แล้วอยากจะให้ดูนะคุณดูดิ
เนี่ยบางเช่นกันนะ
มันมีตรงไหนหนาไม่มีนะดูนะฮะทุกอย่างนะแล้วต้องบอกอย่างหนึ่ง
ใช่แล้วครับ ครับ
ว่าคันนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะเจ้าของเก่านะเขาได้เปลี่ยนจากโช้คถุงลมไปเป็นชุดคอยสปริงเรียบร้อยแล้วนะเพราะว่าต้องบอกงี้เจ้าของเก่านะฮะเดินทางจากกรุงเทพไปลำปางนะฮะบ่อยมากนะฮะบ่อยมากนะเขาก็เลยตัดปัญหา
เป็นสปริง ครับ มาก
กลัวว่าถุงลมจะมีปัญหาหรืออะไรนะคุณผู้ชม ก็เลยเปลี่ยนไปเป็นโช้คคอยสปริงนะฮะใช้ของดีแน่นอนนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะผมเอามาเชื่อไหมผมแยกไม่ออกนะว่าว่าถุงลมกับคอยสปริงคือแม่งนี่เหมือนกัน
ใช่แล้วครับ คือจริง ใช่คือจริงๆอยากท้าผู้ชมให้มานั่งเลยคือถ้าไม่บอกไม่รู้จริงๆนะ
อ่า ไม่รู้ผมยังไม่รู้เลย
ใช่เพราะว่าสปริงอันเนี้ยเขาต้องบอกว่าใช้ของดีเลยนะตัวโชว์ก็ดีนะทำให้มันนุ่มนวลเลยอ่ะ
ใช่ครับ คือบอกเลยการันตีว่าแม่งนิ่มเหมือนเดิม
ใช่
ไม่รู้เลยนะคุณผู้ชมอ่ะมาดู
ใช่ครับผม ล้อหลังเป็นล้อเดิมซีรีส์เจ็ดคันนี้สภาพแม็กก็สวยงามเช่นกันนะครับยางเพนมิซี่โฟร์ปียี่สิบเช่นกันครับ
มาดูด้านบ้านท้ายของเธอกันบ้างนะคุณผู้ชมครับ
ครับไฟท้ายฝั่งข้างซ้ายนี่ก็บอกเลยสภาพสวยงามกริบเลยนี่เมเดีย แอล อี ดี ข้างในนี่สภาพชัดสวยงามนะครับใบทับทิมตรงนี้นี่สวยงามเช่นกันนะโลโก้ BMW สภาพสวยงามไม่มีซีดเลยครับ
ครับผมฝั่งด้านขวามือผมครับ เจ็ดสามศูนย์ แอล ไอ นะซึ่งบอกอยู่แล้วนะฮะว่าเป็น long wheelbase นะคุณผู้ชมครับไฟทับทิมสวยงามไฟท้ายฝั่งด้านขวาเยี่ยมกริบเลยคุณผู้ชม
ใช่แล้วครับ แล้วก็โครเมียมท้ายด้านหลังก็สภาพเงาวับสวยงามเช่นกันนะ
ครับผม
เปิดฝาท้ายด้วยรีโมทกดค้างไปเลยนี่ไงไงขึ้นซอฟ
ห้องเครื่องนะคุณผู้ชมฮะต้องบอกเลย
ๆห้อง
ห้องเก็บสัมภาระ
ห้องสัมภาระ ใจร้อนนะเราเนี่ย
ห้องเก็บสัมภาระใหญ่โตอลังการนะฮะคุณผู้ชมครับผมทุกอย่างนะสวยงามขาวจั๊วนะฮะจากโรงงานเลยนะคุณผู้ชม
ครับ ใช่แล้วจะให้ดูนี่คือขนมันฟูนะที่อันนี้ไม่ได้รอยสกปรกนะเห็นไหมนี่ด้วยความที่ว่าผ้าเขายังดีอยู่มันฟูนะ
อ่ะ
นะดูห้องไม่ใช่ห้อง
มาจะมาห้องเครื่องเยอะนะ
ที่เก็บยางอะไรนี่ตัวพลาสติกตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับบล็อกถอดล้อยังอยู่นะแล้วก็เปิดมาอีกที่ก็จะเจอล้ออะไหล่ที่เป็นล้อเดิมเป็นลายเดียวกับตัวรถนะ
ครับผม
ก็เวลาฉุกเฉินมากก็สามารถเปลี่ยนได้เป็นลายเดียวกันเลยครับ
ใช่ฮะ
อ่ะแล้วก็ดูนี่ต่อ หมุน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 นี่ชุดปฐมพยาบาลก็ยังอยู่นะครับแล้วก็ประแจ BMW นี่ขอลากก็ยังอยู่นะแล้วก็ตัวสามเหลี่ยมฉุกเฉินอยู่ตรงนี้ไฟท้ายกระโปรงติดปกตินะครับอ่ะเดี๋ยวเพิ่งจะปิดกระโปรงหลังให้ชม นี่ดูความดูกระโปรงหลังดูของเขานะเบาๆกรึบเนี่ยดูปกติเลยครับ
มาถึงขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ
ครับ ครับเครื่องยนต์คันนี้นะครับก็จะเป็นรหัส เอ็ม ห้า สี่ บี สามสิบ นะครับก็จะเป็นเครื่อง สามพัน ซีซี เป็นแบบหกสูบเรียงครับ
ครับผมคุณผู้ชมฮะและอยากจะให้คุณผู้ชมนะฮะได้ดูอีกหนึ่งอย่างนะว่ารถเขากลับสีเขากลับแต่ภายนอกจริงๆนะ
ใช่แล้วครับ
ข้างในซอกเซิร์กเดิมทุกอย่างของเขายังคงเป็นสีดำตัวรถอยู่นะฮะคุณผู้ชมฮะสติกเกอร์เพจทุกอย่างยังอยู่ครบนะแล้วต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่าคันนี้เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนนะฮะผมการันตีว่าเดินทางไกลได้นะไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนเพราะว่าเจ้าของเก่าแกขึ้นลงประจำนะฮะ
ใช่แล้วครับ ใช่ ใช่ครับก็อย่างที่พี่เบนบอกนะสติกเกอร์เดิมอยู่ครบก็นี่นะพวกเพจ warning นะสติกเกอร์ warning ฝั่งข้างนี้ ข้างซ้ายนี่ยังอยู่นะแล้วก็
นี่ ไง
นี่เลขตัวถังอยู่ตรงนี้
อยู่ครบทุกอย่างมอก
และที่เรา ใช่แล้วที่อันนี้มาตรฐานครับแล้วที่เราบอกว่าเป็นสีดำนี่เฉดสีก็อยู่ตรงนี้นี่นี่นี่เห็นไหมก็คือเป็นสีดำโรงงานมานะครับแล้วก็นี่ตรงกับไม้กระทั่งกระโปรงนะสติกเกอร์เดิมเขายังอยู่ครบนะเห็นไหม
ครบ ใช่ฮะ
ก็คือที่บอกไม่มีอุบัติเหตุเพราะสติกเกอร์เดิมเขายังอยู่ครบแล้วก็ตัวกันความร้อนที่กระโปรงก็สภาพสวยงามเลยครับ
มาถึงห้องโดยสารข้างในกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตนะฮะเริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างซ้ายครับผม
ครับแผงประตูข้างซ้ายนี่บอกเลยว่าหนังสภาพสวยงามนะครับทีมสีเงินด้านข้างนี่สภาพสวยงามเลยมือเปิดสวยงามเช่นกันนะครับปุ่มกดกระจกไม่ลอกนะครับลายไม้นี่สวยงามเลยนะครับพลาสติกด้านล่างนี่แน่นๆกันเลยนะครับช่องโพงนี่นะลำโพงเล็กนี้ไม่แตกหักนะครับกระจกไฟฟ้านี่ลง
ครับ
ขึ้นนี่ลื่นๆเลยครับ อ่ะลงอีกทีครับ
กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าครับไปทางซ้ายฮะ ขวา ขึ้น ลงครับผมเป็นไงกันบ้างฮะ
แล้วก็ก่อนไปข้างในนะขอนิดนึงพี่ก๊อฟคือด้วยประตูซีรีส์เจ็ดเนี่ยเขาเป็นรถที่คันค่อนข้างใหญ่ประตูเขาหนักใช่ไหม
อืม
E หกหก คันนี้เขาก็เลยเป็นมาจากโรงงานนะเป็นประตูที่มีระบบโชคจะให้ดูว่าโชคนี่เขายังแข็งอยู่นะเห็นไหมไม่ว่าราคาตำแหน่งไหนนี่โชคเขาล็อกอยู่หมดนะเห็นไหมนี่ สมบูรณ์เลยครับ
เอาละคุณผู้ชมฮะมาถึงด้านภายในกันบ้างนะผมบอกเลยนะฮะคุณผู้ชมภายในใหม่กริบเลย การรักษาของเขาคุณดูนะฮะเจ้าของเก่ารักษายังไงขาวจั๊วะเลยคุณผู้ชมฮะเบาะเป็นหนังแท้เดิมจากโรงงานฮะได้เลยไม่มีล้นนะฮะคุณผู้ชมเบาะทรงยังดีนะฮะคุณผู้ชมมาเทสระบบไฟฟ้าหน่อยฮะ
ใช่แล้วครับ ใช่ครับ อ่ะเดี๋ยวผมกดให้ปุ่มมันเยอะ นี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะอันนี้กระดกนะครับเป็นกระดกขึ้น อ่าแล้วก็ลง แล้วก็เบาะปรับตรงนี้เลื่อนมาข้างหน้านะครับนี่เลื่อนหน้า แล้วก็ถอยหลัง พนักพิงนี่นะครับกดหมุนตรงนี้นะใช้เป็นวิธีหมุนอย่างนี้นะขึ้น แล้วก็ลง แล้วก็หัวหมอนนะครับ ตรงนะขึ้นนี่ ลงใช้งานได้ครบปกติครับ
เอาละฮะคุณผู้ชมฮะมาถึงแดชบอร์ดหรือคอนโซลหน้านะฮะต้องบอกเลยนะฮะหรูหราอลังการมากนะแล้วสวยงามมากคุณผู้ชมฮะ
มาก ใช่แล้วครับ
เอาเรามาดูจอตอนตรงกลางครับเป็นจอเดิมของเขานะยังสวยคมชัดเจนอยู่นะคุณผู้ชมครับ
ครับ ใช่ครับ
ช่องแอร์ทุกอย่างคอนโซลนะฮะ trim ลายไม้สวยกริบเลยคุณผู้ชมครับ control แอร์ของเดิมครับคอนโซลตรงกลางฮะเปิดมาครับผมนี่ครับไว้ของได้ครับเกะชั้นหนึ่งเกะชั้นสองครับที่เขี่ยบุหรี่ใช้งานได้ทุกอย่างครับคุณผู้ชมมาถึงคอนโทรลตรงกลางฮะก็เปิดได้ด้วยนะฮะคุณผู้ชม
ใช่ครับ ครับ นี่กด นี้ข้างซ้ายกดอันนี้ข้างขวานะก็ยังอยู่นะครับแล้วก็ที่เก็บซีดีเขาก็ยังอยู่นะครับ
ซ้ายขวาครับ มาถึงแผงประตูฝั่งด้านขวาคนขับกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับหนังตรงข้างประตูนี่สภาพหนังยังถือว่าสวยงามอยู่นะครับทีมสีเงินนี่สวยงามเลยนะครับที่ถอดนี้อาจจะมีรอยเลอะๆนิดนึงนะเดี๋ยวพยายามคลีนให้นะครับลายไม้นี่ถือว่าสภาพสวยงามเช่นกันนะครับแผงประตูข้างๆนี่แน่นๆไม่มีแตกหักนะครับช่องลำโพงตรงนี้นี่ไม่แตกหักเช่นกันนะครับกระจกข้างนะครับลง ขึ้นนี่ใช้งานได้ปกติเลยครับอ่ะเดี๋ยวปรับข้างกระจกให้ตัวมันนะครับ ปรับข้างนะครับไปทางขวาทางซ้าย ขึ้น ลงนี่ใช้งานได้ครบปกติเลยครับ
เอาละคุณผู้ชมฮะมาถึงด้านเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดนะฮะก็คือเบาะคนขับนั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะ ก็ผมก็ยังคงบอกเหมือนเดิมนะฮะว่าสภาพภายในของเขาเนี่ยขาวสะอาดแล้วสวยนะคุณผู้ชม เป็นรถนะฮะที่เรียกได้ว่าพร้อมใช้งานเลยเบาะเบาะคุณเห็นไหมไม่มีแตกไม่มีขาดได้ทุกอย่างไม่มีร่นนะปีกพนักพิงแน่นมาก
ใช่ครับ ใช่แล้วครับอ่ะปรับไฟฟ้านี่เดินหน้านะครับ ถอยหลังแล้วก็เดี๋ยวเป็นกระดกนะ นี่กระดกขึ้น ลงแล้วก็พนักพิงนะครับ ขึ้นนี่ แล้วก็ลงหัวหมอนขึ้น แล้วก็ลงแล้วก็พวงมาลัยปรับไฟฟ้าเดี๋ยวผมไปปรับให้ชมสักครู่
ครับผมมาเดี๋ยวลองมาดูนะครับพวงมาลัยนะควบคุมได้ไฟฟ้านะครับสี่ทิศทางนะฮะ
ครับผมก็เริ่มจากนี่ลง แล้วก็ขึ้นแล้วก็ เข้าอ่ะเดี๋ยวออกก่อน
เข้าสุดแล้ว
ออก
โอเค
นี่ออกเมื่อกี้เราเข้าสุดไว้นะแล้วก็เข้า
ครับผม
นี่ใช้ได้ครบเลยครับ
อ่ะมาดูด้านพวงมาลัยกันต่อนะฮะคุณผู้ชมครับพวงมาลัยสวยงามฮะเป็นพวงมาลัยเดิมนะฮะของซีรีส์เจ็ดเขาเลยนะฮะคุณผู้ชมครับสวยกริบเลยเห็นไหมโลโก้โลโก้ทุกอย่างฮะระบบแอร์แบ็กนะคุณผู้ชม อ่ะต่อมาครับมาดูด้านไมค์กันบ้างฮะเลขไมค์นะฮะคุณผู้ชมครับสักครู่นะผมปรับนิดนึงนะฮะ ปึ๊บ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 
ไหนอีกทีหนึ่งนี่
โอเคคันนี้นะฮะวิ่งมาเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบสอง กิโลเท่านั้นนะฮะร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆนะฮะยืนยันการันตีว่าไม่มีการกรอไมล์เด็ดขาดนะฮะคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่า
ใช่แล้วครับ
วิ่งน้อย
น้อยมาก
แล้ว service ถึงมากนะคุณผู้ชมฮะอ่ะมาดูด้านบนกันบ้างครับว่ามีอะไรไฟตรงกลางติดครับไฟอ่านหนังสือติดนะครับ
ใช่แล้วครับ ครับ
ขวาติดซ้ายติดครับผมบังแดดฮะคุณผู้ชมครับนี่เวลาเราเลื่อนลงมาครับจะเจอกับกระจกพร้อมไฟแต่งหน้านะฮะด้านขวาติดนะครับผมฝั่งด้านซ้ายกันบ้างฮะเปิดมาครับไฟแต่งหน้าพร้อมกระจกติดใช้งานได้ทุกดวงฮะ
ครับ ครับ
มาถึงห้องโดยสารแถวสองด้านหลังกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างขวาครับผม
ครับแผงประตูฝั่งด้านหลังฝั่งข้างขวานะครับก็สภาพหนังนี่สวยงามเลยนะครับแล้วก็ที่เป็น long wheelbase นะบอกเลยว่าตัวยาวใหญ่ยาวอลังการมากนะ
ครับ ใช่ฮะ
ครีมสีเงินนี่สวยงามเลยนะครับหนังด้านข้างขาวสะอาดเช่นกันนะครับลายไม้นี่สวยงามนะครับแผงประตูด้านล่างนี่แน่นๆไม่มีแตกหักนะครับที่คีบุรีนี่ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ อ่ะกระจกไฟฟ้านะครับนี่ลง ขึ้นนี่ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ซีรีส์เจ็ดตัวยาวมันก็ต้องมีม่านข้างนะนี่
แน่นอนฮะ ใช่ฮะ
อันนี้ม่านใหญ่นะครับขึ้น นี่แล้วก็เดี๋ยวให้ดูอเล็กต่อเลยนี่อเล็กใช้งานได้ปกตินะครับพี่เบนซ์ปิดจากฝั่งพี่เบนซ์ให้ผมหน่อย
โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะปิดให้นะฮะน้องอุ้มนี่
นี่อันนี้ control จากฝั่งพี่เบนซ์มานะครับ
ใช่ฮะ
อ่าพี่ก๊อฟมองทางฝั่งพี่เบนซ์ผมจะปรับพี่เบนซ์บ้าง
อ่ะโอเค
อันนี้เป็นม่านใหญ่ก่อนนี่แล้วก็ม่านเล็กตามมานี่ใช้งานได้ปกติเลยครับ
เป็นไงฮะ คือต้องบอกว่าฮะว่าซีรีส์เจ็ดนะของเขานะฮะสามารถ control นะฝั่งด้านซ้ายก็ได้ฝั่งด้านขวาก็ได้นะฮะ control สลับกันไปกันมาได้นะคุณผู้ชมครับผมอ่ะมาดูแผงประตูนะแผงประตูนะหนังสวยงามมากนะคุณผู้ชมครับผมขาวสะอาดนะคุณผู้ชมทีมลายไม้สวยงามครับพลาสติกข้างล่างดูดีนะฮะคุณผู้ชมครับระบบไฟฟ้าฮะ
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ
ลงอย่างลื่น ขึ้นก็ไวไว
สมบูรณ์เลยครับ
ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะเนื่องจากว่าเป็นซีรีส์เจ็ดนะฮะตัวนะฮะ long wheelbase นะฮะความยาวความใหญ่ของเขามีนะฮะ
ครับ ใช่แล้ว
บางคนอาจจะกลัวแอร์ไม่ถึงไม่ต้องกลัวคุณดูนะ
แอร์เหลือเฟือ
เสาซ้ายขวา
ครับ
เห็นไหมตรงกลางสามารถนะฮะควบคุมแรงลมได้อุณหภูมินะฮะความเย็นได้ด้วยนะฮะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าโหพร้อมจริงๆนะฮะคุณผู้ชม
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ ใช่แล้ว
บนหัวผมนะคุณผู้ชมครับไฟตรงกลางก็ติดนะไฟอ่านหนังสือติดครับขวาครับซ้ายติดนะครับเรียบร้อยครบทุกดวงนะฮะคุณผู้ชมอ่ะ
ครับ
มาดูด้านเบาะกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับผมเบาะนั่งด้านหลังฮะยังคงนั่งสบายแน่นอนคุณลองดูผมดิ legroom ผมดิโอ้โหมันจะอะไรมันจะอลังการขนาดนั้นวะนี่เป็นไงคุณผู้ชมฮะลองดูเบาะนะสวยงามเบาะหนังแท้เดินจากโรงงานจริงๆแล้วนั่งสบายใหญ่เต็มตูดนะครับคุณผู้ชมครับเบาะนั่งพนักพิงสวยงามคุณดูเห็นไหมโอ้โหเป็นไง
โอ้ยเหลือเฟือ ใช่แล้วครับ ครับ
สวยกริบเลยนะฮะ
ใช่แล้วครับ
มาตรงกลางฮะมีอะไรกันบ้างฮะเปิดลงมาครับผม เท้าแขนอันใหญ่ๆพอเปิดขึ้นมาครับ
หัวอลังการมาก
เป็นไงฮะผมมีดอกไม้ให้คุณ
โอ้ มีดอกไม้ให้คุณด้วยแหม
นี่ผมแถมดอกไม้ให้คุณด้วยนะ
เอาไปไว้แจกสาวๆแล้วกัน
คือต้องบอกว่าเป็นกล่องเก็บของที่ค่อนข้างเรียกได้ว่าไซส์ใหญ่มาก
ใช่แล้วครับ
นะวางของได้สบายเลยนะฮะแล้วก็ของเขาก็จะมีตรงนี้ปรับหัวหมอนเห็นไหม
ครับ อ่า
ปรับหัวหมอนฝั่งผมนะ
ครับ
ขึ้นลงได้นะฮะคุณผู้ชมฝั่งนี้ เป็นไงขึ้นได้ลงได้ใช้งานได้ทุกอย่างนะฮะคุณผู้ชม
อ่าใช้ได้ปกติเลยครับ
ม่านเลย
มามาหลังนะกดขึ้นอันนี้ผมกดจากคนขับนะครับ
ครับผม ครับผม
นี่เห็นไหมมันกดมาปุ๊บก็จะขึ้นมาพร้อมกันหมดเลยนะทั้งข้างหลังทั้งด้านข้างนะ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวผมเก็บให้ชมอีกทีเก็บกดจากคนขับนี่เก็บพร้อมกันหมดเลยนะ
อ่ะมันก็จะหมดเลยนะ
นี่ใช้งานได้ครบเลยครับ
ทุกบานนะฮะ คือสามารถ control จากข้างหน้าก็ได้
ใช่แล้วครับ
ข้างหลังก็ได้นะข้างหลังนะม่านหลังก็ใช้งานได้เหมือนกันนะฮะกดนะครับคุณผู้ชมมันก็จะขึ้นเหมือนกันนะฝั่งขวาก็กดได้นะเอาลองกดฝั่งด้านขวาลงนะฮะฝั่งซ้ายกดได้
อ่าเมื่อกี้กดจากฝั่งพี่เบนนะอันนี้จะกดจากฝั่งด้านขวาบ้างนะครับ
อ่า อ่าเก็บม่านนะ
นี่เก็บลง
คือทุกอย่างต้องบอกว่าระบบไฟฟ้าคันนี้ใช้งานได้ทุกจุดจริงๆ
ทดลองขับจริงนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้พวกเราก็นั่งกันอยู่ในเจ้าโซฟาเคลื่อนที่คันนี้นะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยว่านี่หน้าจอเธอยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะ
ใช่แล้วก็ตัว
เห็นไหมฮะ
iDrive มันใช้ได้ด้วยนะนี่หมุนหมุนหมุนให้ดูนี่ก็ยังใช้งานได้ปกตินะ
อ่า ดูดิ เห็นไหมฮะ
นะนี่หน้าจอขึ้นได้ปกติเลย
รถสมบูรณ์มากแล้วก็นั่งแบบนิ่งๆอ่ะนี่คือถ้าเกิดไม่ทักว่าถุงลมเอาออกนะเป็นโชคนะผมบอก
ใช่ นิ่ม
ไม่รู้เลย
เลยนั่งไม่รู้จริงๆนะครับไม่รู้เลยนะครับ
ไม่รู้ใช่
เผลอๆจะนั่งดีกว่าด้วยนะเนี่ยดูสิ นะครับภายในข้างหลังเธอดูดิ โอ้โห แอร์เออหนาวนะครับ เย็นหมดนะครับ
เย็นเฉียบ
ดูสิ โอ้โหเขาดูแลและรักษารถดีมากนะครับ เห็นไหมฮะ ม่านเมือนเมื่อกี้พี่เบนซ์ test ให้ดูหมดแล้วนะ
ครับ
ผมไม่ต้องกดแล้วนะ
ทุกอย่างสวยงาม
<laughs> อ่า เอ๊ะมีตู้มีมีตู้เย็นไหม
มี cool box ในกล่องนี้ในกล่องนี้
ตัวนี้ อ่ามีใช่ไหม อ่าเปิดดูดิ
คันนี้ตรงนี้จะเป็น cool box จะมีช่องลมอย่างนี้นะ
อ่า สามารถแช่เครื่องดื่มได้นะครับ
ใช่แล้วก็เวลาเดินทางไกลเงี้ยน้ำขวดสิบบาทวางเงี้ยเย็นแน่นอน
อ่า ขวดยี่สิบไม่ได้เหรอ
ใหญ่ไปใหญ่ไป
อ๋อ
ขวดขวดห้าสิบได้ไหมกระป๋องละห้าสิบบาท
โอเค จัดไปหนึ่ง step เซ
อ่ะนี่ ระหว่างเราคนอยู่ทางนี้ก่อนนี่ใช้ cruise control อยู่เห็นไหมก็ใช้ได้ปกตินะมันจะขึ้นตรงนี้
อ่า ครับ อ่า
เห็นไหมก็ cruise control ใช้งานได้ปกตินะครับ
ครับ หน้าหน้าจอไม่มีโค้ดเลยโชว์นะ
คลิกยาวไปเลย
อุ้ยดูดิ
อุ้ย ดูดิ
ปุ๊บมาปั๊บอ่ะ
ดูดิ
อุ้ย โอ้โห
วิ่งดีมากอ่ะ
โคตรดีบอกแล้วคันนี้
พี่เบนซ์ไปเอามาเองเลยนะคันนี้
ไปเอามาเองใช่ยังบอกคือคือเชื่อไหมว่าไปเอามาถึงมาถึงที่เต็นท์นะเจ้าของบอกว่า
โอ้ย ดูดิพี่
คือจะบอกว่าเจ้าของบอกว่าคุณรู้ไหมว่าผมเปลี่ยนเป็นโช้คมาบอกไม่รู้
โอ้ เอ้ย ไอ้อ้อม
มา
โอ้
อ้าว
ย
ดูดิ
ดูออก
ดูข้างล่างดิสุด
โอ้ มึงไม่กลัวรถมันจะลอยขึ้นเลยนะ
ลองก่อนรีวิวที่บอกก็ได้มีการลองขับแล้วบอกว่ามั่นใจสมรรถนะมันแน่นอน
โอ้
ใช่
โอ
นิ่ม้ นิ่มมาก
หัวกูจะหม่งหลังคาอยู่แล้ว
นิ่มนวลมาก
เอาต่อยังไงนะพี่เบนซ์
ก็คือกำลังจะบอกว่าคือขับมาถึงเต็นท์เสร็จน่ะเขาก็มาทักคุณรู้ไหมว่าผมเปลี่ยนอะไรไปบอกไม่รู้รู้อะไรพี่เขาบอกคุณรู้สึกว่ามันนิ่มไหมก็นิ่มดิพี่ทำไมฮะเปลี่ยนถุงลมมาใหม่หรือเปล่าผมเปลี่ยนเป็นโช้ค
อ่า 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 เออก็บอกแล้วมันไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เลยบอกคือจริงเหรอพี่
เออ
บอกใช่ฮะคือแบบอย่างที่เราบอกว่าแกวิ่งทางไกลประจำ
อ่า
แกก็เลยตัดเรื่องถุงลมซุดหรืออะไรอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมแกก็เลยเปลี่ยนเป็นโช้คแล้ว
ใช่
แล้วผมไม่รู้จริงๆอะผมขับขับรถมาเยอะอะไรคันแต่เราไม่รู้ว่ามันเป็นคือความนิ่มอะผมบอกได้เลยเหมือนกันเลยแต่แอบได้ความหนึบมากกว่า
ใช่ ใช่ถูกต้องได้หนึบด้วย
ใช่
ใช่
โอ้ครบเลยคันนี้
นี่นี่ไหนๆก็เอาซีรีส์เจ็ดมาแล้ววันนี้ขอเข้าโค้งนี้ให้ดู
อย่าไอ้เข้าโค้งอีกแล้วเหรอ
ไม่ไม่เข้าไม่เข้าโหดไม่ได้เข้าโหด
มันไอ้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 สะพานตกมาไม่เอานะ
อ่าไม่ไม่ไม่คือจะให้ดูว่าตรงนี้คือตรงนี้มันจะเป็นโค้งก้นหอยใช่ไหม
เอามา
อ่า
จะให้ดูการเอียงตัวของรถที่มันเป็นสปริงอ่ะก็คือบอกเลยว่ามันยังนิ่มนวลได้แบบเข้าโค้งแบบ
อ่า
ใช่
ธรรมชาติมากนะ
อ่า ไม่เอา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 อันตรายนะ
เห็นไหม
ไม่เอานะ
ไม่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 
เรา
อ่า
แน่นอน
เราสะพานไม่เอานะ
อ่า
ไม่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 
อ่ะ
อ่าเดี๋ยวดูตรงนี้นะมันจะเป็นก้นหอยตรงนี้
อ่ะถ้าเกิดใครรู้นะโค้งนี้จะเป็นโค้งก้นหอยที่ลงวัชรพลนะครับ
ใช่ครับ
อ่า
นี่นะดูนะนี่นะลงแบบนิ่มนวลนี่
นี่โคตรนิ่มอ่ะ
เออ
นี่ลงแบบนิ่ม
ดูดิ
แล้วดูมันเกาะ
นวล
ดูดิ
โอ้โหเป็นไง
ดูเกาะดิ
นี่ลงหกสิบนะ
ดูดิ
นี่ความเร็วหกสิบนะ
ส่งได้เลยเนี่ยส่งได้เลยส่งมา
ดูดิ
อ่าส่งก็ส่ง
ไหนเลยเนี่ยไปเลย
เฮ้ยดูดิ
นี่
ดูดินิ่มขนาดไหนอ่ะ
เห็นไหม มันแบบโหขับดีมากอะดูดิ
นิ่งมากอ่ะ
เนี่ย ผมเข้าโค้งมือเดียวเลยเนี่ยไม่ต้องเกร็งเลยเนี่ย
ดูดิ
คือคือผมบอกหน่อยได้ไหมจริงๆแล้วเรารู้ประวัติคันนี้มากเลยเพราะว่าคืออย่างนี้พี่เขาได้รถคันนี้มาไม่ใช่รถคันนี้รถทุกคันดีกว่าที่แกได้มานะไม่ใช่ว่าช่วงล่างดีหรือไม่ดีนะแกโละใหม่หมดเลย
อ่า ลบไปหมดใช่
ทุกคันนะไม่ว่าจะเป็นรถที่ไปสภาพดีๆทุกอย่างดีแกก็โละใหม่เพราะแกแกถือว่าแกวิ่งทางยาวและคันเนี้ยแกทำช่วงล่างเซ็ตเครื่องระบบเครื่องยางเยิงทำสี
ลบใหม่ อ่า
ตอนนั้นแกบอกว่าแสนกว่าบาทประมาณเกือบแสนห้าทั้งหมด
โอ้โห
โอ้โห
ลงทุนก็บอกแล้วลงทุนทุกคัน
ทำเลยทีเดียวเลย
อยากรู้ชื่อป่ะเอาไม่เอาดีกว่าเดี๋ยว
เก็บไว้อันนี้เก็บไว้
เดี๋ยวถ้าเกิดบอกชื่อไปเดี๋ยวหลายๆคนตกใจ
ครับ
ดูดิ เห็นไหมฮะ โอ้โห นี่ต้อง
อ่ะเมื่อกี้กดโชว์ไปอีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้โชว์ก็คือคันนี้จะอ่าเป็นสามารถเปลี่ยนโหมดเกียร์ได้เป็นโหมด M ก็คือนี่กดครั้งแรกก็จะเป็น
อ่า อ่า
S นะ
อ่า
กดอีกที่นี่ขึ้นเป็น M ก็คือเป็น เอ็ม สาม นะครับ
อ่า
กดลงเนี่ยเป็นสองนะ
อ่า
แล้วเราจะเข้าโค้งมาอีกรอบนึงให้ดู
ก็อีกรอบหนึ่งไง
ใช่
เออ
อ่าแป๊บนึงนะ
ครบแล้วอืม
อ้าวไหนๆแบบ
คือ
special รถดีๆมา
ดีฮะดีฮะ
เออมันติดไฟแดงแล้ว
ทำมาวนให้ดูเลย
คือคือรถแกนี่ดีทุกคันตั้งแต่
อืม
ใช่
อี สามหก ที่น้ำลายไหลกันมาโอ้โหอ่
ใช
นี่อันนี้คืออยู่หนึ่งนะ
ยากนะ
อ่า
กดไปที่หนึ่ง
อันนี้อันนี้มึงเริ่มมึงเริ่มแล้วอุ้มมึงเริ่มแล้ว <laughs> มึงเริ่มจะดิฟแล้วเนี่ยอ่า
ก็คือจะให้ดูว่าสมมติเวลาเราอยู่ในเขาขึ้นโค้งอะไรอย่างงี้เนี่ยเราคาเกียร์ไว้อย่างเงี้ยอ่ะ
อ่า อ่าดูดิ
มันก็จะเติมคันเร่งในโค้งเงี้ย
ดูดูดูมึงเติมดิกูก็เสียว
อ่า ดูดิ เออ
โอ้โห
โอ้ยพอแล้วบ้าง
ไม่ได้อยู่บนเขาทากินะเลย
อันนี้นะก็คือเนี่ยผมหยุดโหมดคาอ่าคาโหมด M ไว้นะตอนนี้อยู่เกียร์สองกดปุ๊บนี่ขึ้นเป็นสาม
อ่า อ่า
โอ้โหนิ่มๆ
นี่นะสี่นี่นิ่มๆ
โอ้โห
อ่ะห้า
ครบเลยอ่ะ
หก นิ่มๆเลย
ใครพลาดคันนี้ผมบอกเลยเสียดายหนักมากนะครับได้รถที่เขาดูแลดีมาแล้ว
ครับ ใช่
พื้นฐานดีมาแล้วนะครับตั้งหน้าตั้งตาขับนะครับผม
อ่ะก็เครื่องยนต์ยังไม่ได้บอกเลยว่า
เออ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 
สมบูรณ์แน่นอนเมื่อกี้ที่กดโชว์ก็คือกดปูดเลยแล้วก็เครื่องในตระกูล
เออ
เอ็ม ห้าสิบสี่ เนี่ยก็ที่รู้ๆกันว่าเขาอยู่ในหลาย body มากเรื่องอะไหล่ก็สบายใจได้เลยครับเยอะเกียร์เปลี่ยนปกติแน่นอนตัวที่เป็นโหมด
อ่า
D ธรรมดานะก็ขึ้นลงปกติ พอเป็น S ลากรอบก็มันขึ้นก็ใช้งานได้ปกตินะ M เมื่อกี้ที่ดูให้ดูในโค้งก็คือหนึ่งถึงหกก็ใช้งานได้ปกติเลยครับ
อ่า
ช่วงล่างสมบูรณ์แน่นอนไม่มีกุกกักเลยแล้วก็ที่ให้ดูเนี่ยเมื่อกี้สองโค้งกวาดไปกวาดมาเมื่อกี้นึบขับดีแน่นอนครับแล้วก็
อ่า อ่า
feel บอกเลยว่ามันยัง feel แบบถุงลมอยู่อะนุ่มๆนิ่มๆเลยครับ
อ่า ครบเลย
คมมาก
ผมต้องบอกคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมหลายๆคนอาจจะเคยดูคลิป อี สามหก คันสีขาว
ครับ
ที่บอกว่าสภาพหนึ่งในพันน่ะ
ใช่
ที่เป็นล้อ M
ใช่ใช่โอ้โห
Double Spoke สีขาวคันนั้นนะผมบอกเลยว่าเจ้าของคันเดียวกัน
ใช่ครับ
คนเดียวกันเพราะเขาชอบรถสีขาว
ใช่ใช่ใช่
นะครับคือรถของแกเอามาไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับผม
วันนี้นะครับ Mega Moto ส่งต่อให้กับคุณผู้ชมนะครับในราคาโคตรถูกฟังดีๆนะ
อ่า
ปกติ อี หกหก เนี่ยหน้าร้าน Mega Moto นะครับจะอยู่เริ่มต้นตั้งแต่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน
ครับ
ยัน ห้าแสน ต้นถ้าเกิดว่าเป็นตัว แอล ซี ไอ
ใช่ฮะ
วันนี้เอาไป สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน พอ
ถูก
ได้รถดีๆไปใช้
ใช่ครับผม
หลายๆคนฉันอยากขับ บี เอ็ม สีขาวอยากขับซีรีส์เจ็ดสีขาว
อ่า มาแล้ว
แต่ฉันไม่กล้าทำสี
ครับผม
อันนี้ทำมาให้แล้ว
เรียบร้อย
และใช้ช่างสีที่ดีด้วย
ใช่ครับ
ดูดิบางๆเลยอะ
ใช่ แล้วแล้วก็
โคตรบางอะ
การันตีเลยว่าเครื่องช่วงล่างคือคือต้องบอกว่าแกเป็นคนแบบว่าที่แบบได้รถมาแกจะ
ถึงแน่นอน หรือหมดอะทำถึงอะใช่
ทำหมดเลย ทำเป็นแสน ทำเป็นแสนกันรื้อทิ้งหมดเลยทุกคันเลย
ใช่ แล้วก็วิ่งไปกับกรุงเทพลำปางอยู่อย่างนี้
ใช่ ใช่ฮะ ครับ
โอ้โหสุดจริงสี่สองเก้าผมบอกเลยใครพลาดร้องไห้หนักมากสำหรับคนที่ชอบรถสีขาวนะครับ
ใช่ครับผม ครับ
แล้วก็จัดไฟแนนซ์อีก
อันนี้เริ่มต้นดาวที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นฮะ
ก็ถือว่าดาวไม่เยอะ
ใช่ครับ
นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ